เดียวเนาะ เพราะว่าตอนนี้แบตมือถือจะหมดแล้ว อันนี้เป็นไลฟ์สดนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนะ ไม่ค่อยได้มาเลยครับ หลังๆ ป๊อกจะชอบดูซะมากกว่านะครับ ชอบดูมากกว่าชอบทำคลิป <laughs> เหมือนมันแบบอิ่มตัวครับ ก็ยังอยู่กับต้นไม้เหมือนเดิมครับ ต้นไม้ก็ยังแยกยังเพาะไว้เหมือนเดิม แต่ว่าแค่ไม่ได้ถ่ายคลิปอัปเดต เพราะว่ามันเหมือนเดิมครับ แม่พันธุ์ก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับ ก็จะมีตัวเดิมที่เก็บไว้ ตัวไหนชอบก็ยังคงเก็บไว้อยู่นะครับ ก็จะมี Sempervivum Abilanata แล้วก็ Candida Lanta Ilusamu แล้วก็พวกอะไรอะ Brunena แล้วก็ Setigera อะไรพวกนั้นนะครับ ก็จะเก็บกันแค่นั้น อย่างอื่นก็ไม่ค่อยได้เก็บนะครับ ตัวนี้ตัวที่เพิ่งเปลี่ยนกระถางไปก็ยังไม่ได้รดน้ำ อันนี้คือครั้งแรกที่รดน้ำเขานะครับ ก็จะรดไม่เยอะมาก เพราะว่ารากเขาก็ยังคงไม่ได้ออกมาเยอะเท่าที่ควรนะครับ สวัสดีสองคนด้วยนะครับ โห ไม่ได้มานาน ลืมกันแล้วเนี่ย ลืมกันแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> มาแป๊บเดียวนะครับ แบตจะหมดแล้ว แบตจะหมดแล้ว สวัสดีครับพี่อีฟ พี่อีฟเป็นไงบ้างพี่ สบายดีไหมครับ สบายดีไหม ไม่ได้อัปเดตอะไรเลยครับในชีวิต <laughs> เหมือนเดิมทุกอย่าง เหมือนหยุดอยู่กับที่ครับ เฮ้ย เฮ้ย เออ คิดถึงน้องอีฟเป็นไงบ้าง พี่ไม่ค่อยได้ทักหาอีฟเลย <coughs> ไม่ค่อยว่าง งานเยอะแหละ ก็ทำบอนสีทำอะไรด้วยมันก็งานเยอะ แคคตัสก็มีบ้าง ไม่ขายของแล้วเหรอคะ ขายครับ ขาย แต่ว่าของมันไม่ค่อยมีครับ ขายในเพจนะครับ ก็ขายปกตินะ ก็วันนี้ก็เพิ่งลงซุปเปอร์บาร์ไปหนึ่งต้น อาทิตย์หนึ่งก็จะมาขายแบบไม่ให้เพจเงียบหรอก สักประมาณต้นสองต้นอะไรอย่างเงี้ย เออ ขายวันละต้นสองต้น ส่วนใหญ่จะไปอยู่เพจบอนนะครับ เพราะว่าทำบอนสีด้วย ก็ช่วงนี้ก็บอนสีฟีเวอร์เนาะ ก็นิดนึง แต่ว่ากระแสมันก็ลงแล้วแหละ แต่ก็คือเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ชอบเฉย ก็ทิ้งไม่ลง ก็ยังทำควบคู่ไปด้วยระหว่างบอนสีกับกระบองเพชรนะครับ ร้านปิด 2 เดือน อ้าว พี่อีฟ แล้วพี่อีฟทำไงอ่ะ พี่ยศนันท์สวัสดีครับ เอ้ย น้องยศนันท์สวัสดีครับ สวัสดีพี่ป๊อก <coughs> เป็นไงบ้าง สบายกันดีไหมครับ ติดโควิดกันครบทุกคนหรือยัง <laughs> นี่ติดไปแล้วรอบนึงนะ แต่ติดแบบวันเดียวหายอะ ติดแบบเบาๆอะไรเงี้ย ไม่เคยเอฟทันเลยใช่ไหม น้องอีฟไม่ต้องเอฟแล้ว น้องอีฟไม่ต้องเอฟแล้ว ยังเลี้ยงอยู่อีกเหรอ น้องอีฟ หืม นี่มาแป๊บเดียวจริงๆนะ เพราะว่าแบตมันจะหมด แบตมันเหลือ 4% เนี่ย แบบเสี่ยงมากเลยในการไลฟ์สด อยู่บ้านทำไม้ใบ อ๋อ ทำไม้ไป พี่อีฟทำต้นอะไรครับช่วงนี้ ทำต้นอะไรเอ่ย เนี่ย ดูสิ พอจะมาโชว์รดน้ำปั๊บตะไคร่น้ำอุดไอ้นี่เลยอะอุดไอ้ฝักบัว ช่างมัน <laughs> ก็ตามยถากรรม เลี้ยงอยู่ เอาจริงดิ อยากได้อะไรก็ทักมา ใครที่ไม่เห็นว่าป๊อกขายอะไรก็ ถ้าอยากได้อะไรลองทักมานะครับ ถ้ามีก็จะแบ่งให้ แต่ถ้าไม่มีก็จะบอกว่าไม่มีนะครับ นะ จะไม่ถ่วงเวลาไว้ <laughs> ทักมาในเพจก็ได้ อยากได้อะไรเนี่ย เลี้ยงอยู่ กินข้าวกินปลากันหรือยัง อยากไปเที่ยวมากเลยอะ ฝนตกบ้างไหมโอ้โหที่เนี่ยเพิ่งหยุดได้สักประมาณ3 วันเองครับ ฝนตกเพิ่งหยุดได้3 วันก่อนหน้านั้นก็คือตกตลอด ตกจนทุเรียนไม่เป็นลูกอะ ใช่ ทำยิมโน แคคตัส อ๋อ พี่อีฟน่าจะเพาะได้เยอะแล้วแหละ เพราะว่าดูพี่ก็เพาะมานานแล้วเนาะ ก็ปีสองปีแล้วไหมอะที่พี่อีฟเลี้ยงต้นไม้อะโหก้อนนั้น ใหญ่มาก กระถาง10กว่านิ้วอะ13-15 นิ้วมั้งกระถางดินเผา <coughs> ทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ มาแป๊บเดียว2 ปีแล้วเวลามันผ่านไปเร็วเนาะ2 ปีแล้ว เดี๋ยวแบตหมดก็คงไปเลยแหละ คงจะหมุนเลยแหละ แต่จะพยายามไม่ให้หมดก่อน ตอนนี้4 นาที เดี๋ยวให้ครบสัก7 นาทีแล้วก็ค่อยไป ไม่รู้จะอยู่ถึงหรือเปล่า7 นาที ข้าวเครื่องก็ยังไม่ได้กินเลย วันนี้งานเยอะมาก เอ๊ะพี่ปัดไปไหนเนาะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีน้องแม็กด้วยนะครับ <coughs> เลี้ยงกันเยอะไหมอะครับ แคคตัสที่บ้าน มีคนเลี้ยงแบบเป็นโรงเรือนใหญ่ๆบ้างไหมเฮ้ยต้นนี้ตายไหมโอเค ไม่ตาย เห็นสีมันแปลกๆ8 คน คนน่าจะลืมกันไปแล้วแหละว่าป๊อกไม่ค่อยได้ลงคลิปไง แล้วก็คงแบบ คิดว่าคงไม่ทำแล้วอะไรอย่างนี้ แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึง เพราะว่าท่อน้ำมันหลุด โอเค ได้ละ ท่อน้ำมันหลุด มีใครอีกเนาะที่มาคุยในช่องนี้บ่อยๆ น้องอีฟ พี่ เอ้ย น้องอีฟ พี่อีฟ น้องอีฟ น้องอีฟคนสวย พี่อีฟคนสวย ใช่ ไลฟ์บ่อยๆสิ เอาจริงๆอะพี่ไม่ค่อยว่างเลยแบบ พอตกเย็นปั๊บนะงานเริ่มมาละ แล้วก็ วันนี้ถือโอกาสแป๊บนึง พอจะไลฟ์ดูดิแบตก็จะหมดอีก มันต้องมีอะไรแบบเป็นอย่างเงี้ยตลอด ไม่รู้เป็นไร มีอะไรมาขัดขวางอยู่ตลอด บางทีก็ชีพจรลงเท้า ไปนู่นไปนี่ไปนั่น ซื้อของของตอนกลางคืน